ตอนเขาขอแต่งงาน
คือตอนแรกโกรธ <laughs> เพราะมัน จริงจังมากทะเลาะกันจริงจังอย่างเงี้ย ตอนหลังก็โอเคค่ะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ขอแล้วอะค่ะคิดว่าแบบเออก็แต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่านึกว่าจะไม่ขอแต่ว่าสุดท้ายก็ขอ
ได้ไปมีพิธี ยกขันหมากอะไรที่จังหวัดกาญมาก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เมื่อไหร่
เมื่อวันที่15
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ค่ะ 5 สิงหา
ที่กาญจนบุรีนะคะ มีคำสัญญาอะไรให้กันไหมคะในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเป็นสัญญารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คุณพ่อฝากไว้ครับพ่อฝากให้ดูแลน้องผมก็รับปาก
ค่ะ
ด้วยชีวิต
คุณอิ๋วอะคะ
อืม
มีอะไรอยากจะบอกว่าที่สามีไหม
ก็ดูแลกันมาตลอดอะค่ะก็จะดูแลตลอดเวลา
ค่ะ จดทะเบียนแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วค่ะ
ก็คือในวันที่ไปทำพิธีไทยที่กาญ
จริงๆแล้วเราจดมาก่อนครับ
จดมาก่อนแล้วค่ะ
จดมาก่อนจดมาเมื่อวันที่
14 กุมภา
14สิง 14ครับ
14 กุมภา
กุมภาครับ
อ่าทำไมถึงจดทะเบียนก่อนแต่งงานก่อนขอ
ก็
ขอกันมาตั้งแต่ต้นปลายปีที่แล้วแล้วค่ะคือพี่เอ็กไปคุยกับคุณแม่
อยาก
ตั้งแต่เดือนธันวาแล้วค่ะ ก็เลย
ก็เลยจดทะเบียนแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านเดือนกุมภาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพิ่งจะได้เลิกสะดวกแต่งเนี่ยค่ะเดือนนี้
ทายาทล่ะคะ มีเลยหรือเปล่าเอ่ย
ก็ถ้ามาก็มาเอาก็มาก็เลี้ยงได้เลยครับ
เหรอ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ฮะยังครับผมยัง
ยังค่ะยัง
ไม่ in trend ใช่ไหมคะ
ยังไม่อินเทรนด์ขนาดนั้นครับผม
ยังค่ะ ยัง
ยังนะไม่ in trend นะ
รอรอ
จะไปฮันนีมูนที่ไหนกันคะ
ก็นัดกันไว้ว่าจะไปขึ้นดอยที่เชียงใหม่ครับ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
ไปขอลูก
นะ
วันนี้ทำไมถึงจัดในบรรยากาศแบบนี้นะคะ
คือ
คือ
พูดก่อน
คือโบฮีเมียนมันเป็นอะไรที่แบบ มันชิลอะค่ะอยู่ไม่อยากแต่งงานแบบ เหมือนเป็นแพลตฟอร์มอะค่ะคือทุกคนจะหาชุดยากนะมีเดทก็ใส่มางานอยู่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ อยากให้ชิลๆกันนะคะมาชิลมาเล่นๆกัน
เป็นไอเดียใครคะ
ไอเดียหนูค่ะ
แล้วพี่เอ็กก็ตามเจ้าสาวเลย
ก็ตามใจอะค่ะตามใจ
ครับผมตามใจ
ตามใจทุกอย่างเลยเรื่องงานแต่งงาน
ผลงานพี่เอ็กเราจะได้เห็นงานในวงการบ่อยขึ้นไหมน้อยลงหรือว่าเจ้าสาวบอกอะไรยังไงไหมคะ
คงบ่อยขึ้นแหละครับ
บ่อยขึ้น
<laughs> เขาตั้งใจทำงานเลยครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ที่ อาจจะห่างๆไปอันนั้นไป ทำอะไรอยู่คะ
ก็ จริงๆแล้วก็ถ่ายอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าคือเว้นช่วง on air อะไรแค่นั้นนะครับ ครับแต่ว่าจะเว้นบทบาทไปเล่นดีบ้างเล่น ร้ายบ้าง
ค่ะนอกจากงานละครแล้วมีงานทำธุรกิจอะไรด้วยกันอะไรยังไงไหมคะ
ก็มีธุรกิจ ผมทำครีมกันแดด สำหรับผู้ชายครับ ไปเตะฟุตบอลบ่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ปีนี้
ใช้กันแดดก็เลย
อิ๋วจะออกลายเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายให้สามีไหมคะ
ทำขึ้นมา
<laughs> คงไม่อยู่ไม่ถนัดผู้ชายค่ะอยู่ถนัดผู้หญิงสไตล์โบฮีเมียนเนี่ยค่ะสไตล์ชิลๆเป็นเดรสสวยๆอะค่ะอยู่ถนัดด้านนี้มากกว่าแต่วันนี้ก็มีแบบเหมือนคนใส่ชุดเสื้อผ้าอยู่มางานด้วยนะคะเดี๋ยวรอดู
ขออนุญาตถามเรื่องสินสอดความมั่นเขาไปขอกันหน่อย
เทหมดหน้าตักเลยไหมคะ
<laughs> อะไรนะคะ
เทหมดหน้าตัก
หมดครับ
หมดไปเท่าไหร่
<laughs> หมดครับ หมดไปหลายอยู่ครับผม ประมาณ
มีอะไรบ้างแชร์มาเลยดีกว่า
ก็มีบ้านครับ
บ้าน
มีบ้านครับ
บ้านย่านไหนเอ่ย
บ้านที่แถวปากเกร็ดครับ
เก็บ
เป็นเรือนหอไหม
เป็นเรือนหอครับ
บ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง
ใน
แล้วก็เงินสดแล้วก็
บ้าน5 ล้านเงินสด 500,000 <laughs> คือมันมีความสุขดีนะเลขห้า
โอ้ยอายเขา บ้า
แหวนห้ากะรัตหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่ใช่
แหวนห้าวงไม่ใช่
แหวนไม่ห้ากันหละนิดเดียว
แหวนกี่กะรัตเนี่ยโชว์หน่อย
นิดเดียวอ่ะไม่ เห็นไหมพี่
วงไม่ใหญ่ครับวงไม่ใหญ่
เสี้ยวกะรัตมีเพชร
แหวนเกี้ยว
มีนิดเดียว
คือใส่ใหญ่ไปก็ไม่ได้ใส่ตลอดเวลา
มันเท่นะพี่ใส่ได้ตลอด
มีไหมทองเยอะไหม
ฮะ
อ๋อทอง5 บาทค่ะ
โอ้โห
อ๋อเป็นเลขห้าหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเลขห้า
ไม่
ห้าห้าห้า
ลูกห้าคน
ไม่ใช่
มโนหรือคิดแบบของเราอะไรมีไหม
อืมโอ้ยจริงๆไปงานของทุกคู่เนี่ยเวลาเราไปงานแต่งงานของใครเราก็แบบจะต้องวาดฝันของตัวเองบ้างอะเนาะเป็นอย่างเงี้ยตลอดอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เออเรารู้สึกปลื้มแล้วก็รู้สึกยินดีกับทุกๆงานที่เราได้ไปค่ะตลอดเลย
อืมหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ปกติดีค่ะเรื่อยๆ
อืม
อือหือ
ดูจะ
อะไรนะคะ
คุยอยู่บ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยอะไรเป็นพิเศษค่ะ
กับพี่กันถือว่าแบบว่าหวานขึ้นหรือว่าเจอกันบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะเห็นว่าตอนรับปริญญาก็โอ้ประโคมของ
อ๋อ
ไม้เยอะแยะมาก
ก็เจอได้เจอแค่ตอนรับปริญญาเองค่ะ
แล้วได้คุยกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ค่ะก็มีคุยบ้างค่ะแต่ว่าช่วงหลังจากนั้นแล้วเขาก็ซ้อมคอนเสิร์ตตลอดอะค่ะก็เลยแบบว่าช่วงนี้อาจจะแบบเขาจะยุ่งยุ่งมากกว่าค่ะช่วงนี้เราก็กลายเป็นว่าเออเราสบายแทนแล้วเพราะว่าละครเราปิดไปแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าเขายุ่งแทนนะคะเพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ตก็ค่อนข้างหนักอะ
มีไปให้กำลังใจหรือว่ามีอะไรให้เขาไหมคะ
ส่วนมากเป็นส่งข้อความเป็นส่ง message ไปให้กำลังใจมากกว่าว่าแบบเออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปดูไหมคะ
ก็ ตอนนี้ยังดูคิวอยู่ค่ะแต่ถ้าว่างก็ไปดูแล้วก็ถามเรื่องบัตรเขามากกว่าว่าแบบเอ้ยหรือจะมีบัตรเหลือให้เราไหมเนี่ยมากกว่าค่ะ
เออเขาว่ายังไงบ้างเขาได้ชวนหรือยัง
นะคะ ก็ชวนค่ะเขาชวนตั้งแต่แรกแล้วว่าเออเนี่ยวันนี้วันนี้นะว่าจะมีคอนเสิร์ตเขาอะค่ะแต่ว่าเราก็ดูวันของเราด้วยว่าเออว่าถ้าเราว่างเนี่ยเราก็ไปแน่นอนค่ะ
อ่า
เตรียมตัวจะเอาช่อดอก
เออ
ไม้ไปแสดงความยินดีในวันคอนเสิร์ตไหมครับ
ความยินดีอะไรไหมเอ่ย
ก็ ถ้าได้ไปนะคะก็คงเอออาจจะมีอะไรนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเออก็ต้องดูอีกทีว่าจะเอาอะไรไปอะค่ะ เพราะว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเป็นงานใหญ่ของเขาอะเนาะเป็นครั้งที่สองอะไรเงี้ยก็เออน่ายินดีด้วยน่าดีใจด้วย
เขาคะยั้นคะยอแบบว่าแบบอยากให้เราไปคะยั้นคะยอพูดบ่อยไหมอย่างเงี้ยครับให้ไปคอนเสิร์ต
ไปนะไปนะอะไรอย่างเงี้ย
คะยั้นคะยอไหมเหรอคะก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะก็ว่าถ้าว่างก็ไปอะค่ะก็อยากให้ไปเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็น เรียกว่าเป็นงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเขานะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เกิดได้ง่ายๆเนาะก็ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตดีๆหรือว่างานดีๆแบบเนี้ยค่ะเขาก็อยากให้เราไป
เห็นเขาซ้อมหนักนี่เรามีเป็นห่วงสุขภาพเขาไหม
ให้กำลังใจอะไรยังไงไหมครับ
ก็คอยให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออสู้ๆเพราะว่ารู้ว่าเวลาซ้อมคอนเสิร์ตแต่ละคนเนี่ยมันซ้อมหนักอยู่แล้วแล้วบางทีก็แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอยบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการส่งแบบอะไรไปให้กำลังใจมีแบบว่าเพราะงานเสริมไม่ได้มีส่งไหม
มากกว่า ไม่ได้มีส่งเลยค่ะ <laughs> ก็แค่แบบว่าเออเตือนว่าเออให้กินข้าวด้วยนะอะไรเงี้ยจะได้มีแรงซ้อม
เออ ฉันขอถามนิดนึงตอนนี้เหมือนว่ากระแสรักข้ามช่องอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างรุนแรงนี้ของเราเป็นอะไรยังไงไหมครับ feedback
อือฮึก็ feedback เหรอคะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะของฉัตรตั้งแต่ที่แบบว่าเออ
อืม
ลงรูปคู่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออน่ารักดีเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันวันดีๆวันหนึ่งด้วยค่ะเป็นวันที่แบบ ทุกคนมาแสดงความยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้แบบว่ามีกระแสอะไรไม่ดีมาเท่าไร
ดูเหมือนแฟนคลับเขาค่อนข้าง happy ใช่ไหมคะ
อือฮึก็ใช่ค่ะคือแบบว่าไม่ค่อยมี feedback ทางลบเท่าไรเพราะว่า จริงๆฉัตรว่าถ้าเพื่อนเพื่อนแบบว่ามีวันดีๆหรือว่ามีโอกาสดีๆที่แบบ สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉัตรว่าทุกคนก็ยินดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
เรียกว่าสถานะตอนนี้ของเราคือยังไงดีคะน้องฉัตรแบบว่าถือว่าเป็นพี่ชายเป็นเพื่อนชายที่สนิทที่สุดไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ ถ้าสำหรับฉัตรก็เขาก็สนิทที่สุดอะค่ะ
ก็คือศึกษาดูใจเขาอยู่คนเดียวตอนนี้หรือว่ายังไงคะ
อือฮึ จริงๆก็เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะอย่าเพิ่งรีบใช้คำนั้นเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าสนิทที่สุดไหมเขาก็สนิทที่สุดเพราะว่าจริงๆก็ จริงๆฉัตรแทบไม่ได้เจอใครแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะ
เรียกว่าพิเศษเป็นเพื่อนที่พิเศษในระดับหนึ่ง
อืมใช้คำว่าอย่างงั้นก็ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆดีกว่า
ตอนนี้ก็จะใช้คำว่าคนรู้ใจที่สุดหรือว่าคนพิเศษที่สุดได้เนาะ
คนรู้ใจ
คนที่รู้ใจเราที่สุด
เป็นคนที่สนิทที่สุดแล้วก็เราคอยให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันดีกว่าอือฮึ
โอเคเนาะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ขอสกู๊ปนิดนึง
โอเคค่ะ
พี่มิงเอาสกู๊ปหน่อยนะ
Ai, se eu te pego, hein?